เอาละครับก็ขอกล่าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านและท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องอยากจะพากย์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพากย์มังงะเรื่องสุดยอดพ่อบ้านเซียนแห่งนครนะครับตอนที่หนึ่งร้อยเก้านะครับมาแล้วเว้ยตบมือ
แปะแปะแปะ
โอเคนะครับก็สำหรับเรื่องสุดยอดพ่อบ้านเซียนแห่งนครนะครับ ก็มาอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่ามาไหมก็มานะครับมาเรื่อยๆมาแบบช้าๆเต่าๆ <laughs> ก็ลงอยู่นะก็ลงอยู่ก็ไม่น่าจะลืมกันหรอกมั้ง <laughs> เรื่องนี้ โอเคนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมมาด้วยนะครับเป็นใจในการพากย์ต่อไปนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ก็สำหรับเพจผู้แปลนะครับผมก็ทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพจผู้แปลไปติดตามเพจผู้แปลแล้วก็ไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับเพจมังฮวาบักนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description นะครับขอบคุณเพจดีๆแบบนี้นะครับที่แปลมังงะสนุกๆแบบนี้ให้เราได้รับชมกันนั่นเองก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับโอเคนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่หนึ่งร้อยเก้ากันเลย let's go จี เฮ้ย แก อยากตายด้วยวิธีไหน ท่านท่านจะจะจะสำนึกผิดและจะสำนึกผิดไปแล้ว อี สายไปแล้วไอ้สารเลว อีตายซะ บ้านะ มันรอดกลับมาได้กันเหรอคนที่ตามมันไปตายหมดแล้วสินะ นี่เมียแกน่ะ จู้สวนชิงอ่ะเป็นคนฆ่าพวกเราไม่เกี่ยวนะ <laughs> อีกอย่างตอนนี้แกบาดเจ็บอยู่พวกเรามากันเยอะขนาดนี้แกไม่มีทางชนะหรอกและถ้าฉันอยู่ด้วยล่ะ เอ๊ะเอ้ยนี่เธอเอ้ยโม่เยาดังคนรยศ <laughs> วันนี้พวกแกทุกคนต้องตาย เอ๊ะนี่มันก็นานมากแล้วนะเขาจะเป็นยังไงบ้าง พูดไว้สดิบดีเลยว่าจะยืนเคียงข้างเขาแต่สุดท้ายเรากลับหลบอยู่ที่นี่ เอ๊ะนั่นเสียงอะไรนะ่ะ เสียงการต่อสู้อยู่ข้างนอกเหรอ สามี นายห้ามเป็นอะไรเด็ดขาดนะ ฉันมาช่วยแล้ว นี่นาย นี่นายยังโอเคไหม <laughs> ไม่ต้องห่วง ผมไม่ให้โอกาสคุณได้ลงมือหรอก ไม่คิดเลยว่าโจชวนอีจะต้องมีจุดจบแบบนี้ ลาก่อนนะเธอ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ ใครทำตัวลับๆล่อๆอยู่ตรงนั้น สามี เอ๊ะชิงอิน โอ๊ย ไม่นะ อะอา ซึก งงงงงง โล่งอกไปที เธอมีพลังป้องกันอยู่สินะ ลืมไปซะสนิทเลย นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีคนมาที่บ้านเราเยอะขนาดนั้น ศัตรูน่ะ ศัตรูเหรอ พ่อแม่ฉันหายตัวไปหลายปี ก็เพราะฝีมือของคนพวกนี้ แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ล่ะ เออ เธอเป็นเพื่อนที่ฉันเพิ่งรู้จัก เรื่องมันยาวไว้จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันมีเรื่องเร่งด่วนต้องไปจัดการ ต้องหาวิธีรอบคอบที่สุดไปช่วยคุณปู่ปา วันต่อมา ไม่มีทาง นี่ลูกพี่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ฉันก็ยินดีติดตามนาย แต่ให้ไปเดินร่วมทางกับผู้หญิงคนนี้จะทำไม่ได้จริงๆ ฉันก็ไม่อยากร่วมทางกับนายเหมือนกันเลยยะไอตัวถ่วงเอ้ย ฮึ ฮึ เฮ้ย พวกแกนี่มัน เอ๊ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ซุบซิบซุบซิบซุบซิบอะไรนะพี่อะไรนะ ซุบซิบพี่อะไรเนี่ย อ๋อจริงเหรอลูกพี่ อืมผมเคยโกหกไว้หรอครับ ก็ได้ที่คิดซะว่าสงสารนะ เอ๊ะ ภารกิจครั้งนี้นอกจากพวกเราสามคนแล้วจะมีอีกคนไปด้วย เอ๊ะใครอะ เสี่ยยู่เฟย สำนักเสียนตอนนี้ทางฝั่งนั้นน่าจะใกล้เรียบร้อยแล้ว ตัวถ่วงโนสอง ตืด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  ฮัลโหล คุณชินฉันสืบมาแล้วค่ะทั้งกองกำลังที่ชิงถังวางไว้บนเกาะ กับวิธีเข้าเกาะที่ดีที่สุด บนเกาะนั้นมีเทพเทียมหนึ่งคนเทวะห้าคนกับอีกสิบกว่าคนเป็นเทวะครึ่งเกล้าวิธีเข้าเกาะที่ดีที่สุดคือเรือสำราญ เอ๊ะ เรือสำราญเหรอ โอ้โหกองกำลังแข็งแกร่งขนาดนั้น แข็งแกร่งเหรอ นายกระจอกเองหรือเปล่านอกจากเจ้าเทพเทียมคนนั้นที่เหลือฉันดีดนิ้วก็ฆ่าได้แล้ว ทุกสุดสัปดาห์จะมีเรือสำราญ สองสาม รอบเปิดฟอร์เต้นรำใกล้ๆเกาะระยะที่ใกล้ที่สุดคือ สองถึงสามร้อย เมตรพวกเราสามารถแฝงตัวเข้าเกาะได้อย่างไม่สะดุดตา อาตาม อืมเอาตามที่คุณพูดแล้วกันนะอีกสองวันคุณมาที่สางจริงแล้วเราจะเดินทางกัน ค่ะ นี่ถึงฉันจะตกลงตามนายไปเสี่ยงอันตรายแต่แผลฉันเนี่ยยังไม่หายสนิทเลยนะ เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย แถมยังมีเจ้าถ่วงนี่อีก อี นี่เธอ ยังไม่หยุดอีกใช่ไหม บัสเดียวเลย <laughs> ไม่กลัวนะแม่สาวเสือ <laughs> พูดอีกทีสิยายบ้า <laughs> น้องน้อยโมโหแล้วน่ากลัวจังเลย เฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะ วิธีนะมันมีอยู่แล้วล่ะเอ๊ะ เออ เอ้า จบแล้ว <laughs> กำลังไปได้สวยเลย โอเคนะครับสำหรับเรื่องการเรื่องนี้นะครับก็ อีกสองอาทิตย์เนี่ยรอยาวๆเลย รอยาวๆเลย ก็ใครที่ดูแล้วงงเนี่ยก็กลับไปดูตอนที่แล้วหรือตอนที่แก้วๆนะครับไปแบบอีก สองสาม ตอนอ่ะผมทำไว้แล้ว รวมตอนตอนที่หนึ่งร้อยนะครับก็ทำไว้แล้วนะใครที่งงนะกลับไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย <laughs> โอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะใครที่รับชมจนถึงตอนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพจผู้แปลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพจผู้แปลผมทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับสุดยอดพ่อบ้านเซียนแห่งนคร